สวัสดีครับผม ออกไปหาคนกินเที่ยวครับวันนี้ เมนูวันหยุดมาอีกแล้วครับท่าน โอ้ย ปลานิลเผาครับ โอ้ย นี่ ตัวมันเริ่มเลย ใหญ่กว่ามือครับ นี่ กิโลกว่าครับตัวนี้ โอ้โห เริ่มจะได้ที่แล้วครับผม นี่ ว้ายกำลังสุกครับ สุดยอด ประมาณนี้ครับผม เนื้อฉ่ำๆเลย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ออกไปหาคนกินเที่ยว สวัสดีครับผม